สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ popklin มีเรื่องเล่านะคะ ก็เป็นเรื่องของพี่ชายของเพื่อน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 นะคะเขาก็บอกว่าตอนนั้นน่ะเขาไปเช่าห้องอยู่นะคะ ในจังหวัดชลบุรีใช่ไหมคะมันเป็นห้องเช่าอะใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไปเช่าแล้วเขาก็ไปเจอสิ่งแปลกๆนะคะก็ตอนนั้นมันจะมีข่าวใหญ่มากเลยอะเรื่องสองแม่ลูกอะที่เขาทำงานเกี่ยวกับการเสริมสวยอะแล้วเขาก็โดนโจรเข้าไปปล้นนะคะเขามันก็ทำให้เขาตุยนะคะลูกเขาก็ตุยแบบ น่าสงสารมากเลยนะคะแบบอันนี้เราไม่พูดถึงการฆาตกรรมดีกว่าว่าเขาทำอย่างไรนะคะแต่ว่าโจรอ่ะมันก็ได้ทรัพย์สินไปแล้วมันก็หนีไปนะมันหนีไป แล้วบังเอิญอ่ะพี่ชายของเพื่อนนะคะเขาก็ไปเช่า พี่ชายของเพื่อนของเพื่อนนะคะเขาก็บังเอิญไปเช่าห้องนั้นนะคะแล้วก็เขาก็ไปเจออะไรแปลกๆนะคะเขาบอกว่าเขาเห็นแบบว่าเหมือนมีเด็กกับผู้หญิงอ่ะแบบว่าอีกคนนึงน่าจะเป็นแม่คนน่าจะเป็นลูกเขาก็เดินผ่านไปเดินผ่านให้เห็นตลอดเลยนะคะเขาตอนระหว่างที่เขาเช่าอยู่อ่ะเขาก็จะเดินผ่านให้เห็นตลอดตลอดเลยนะคะแล้ว พี่ชายก็บอกโอ้มันแปลกๆอ่ะมันแปลกอ่ะเขาก็บอกเงี้ยทำไมห้องนี้มันอะไรแปลกๆก็ไม่รู้อ่ะมันหลอนนะเขานอนไม่ค่อยหลับนะเพราะเขาจะเห็นว่ามีผู้หญิงกับเด็กอ่ะเดินอยู่เดินผ่านห้องน้ำตลอดเลยเขาก็มีความรู้สึกแบบมันเย็นๆวูบๆอ่ะเขาก็เลยแบบว่า แล้วเขาก็สงสัยมากเลยแล้วก็มีคนแบบว่าที่เช่าอยู่ด้วยกันนะเขาก็ชอบถามว่าเป็นไงบ้างห้องเนี้ยอยู่แล้วเป็นไงบ้างเนี้ยเจออะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยมาถามแปลกๆนะคะเขาก็เลยแบบว่าก็ไม่เห็นจะมีอะไรอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเขาก็ไม่ได้เจออะไรบ้างไหมนอกจากว่ามาเดินผ่านให้เห็นบ้างบางทีนะคะเขาก็เลยแบบน้องวันนั้นเขาก็เห็นแบบว่าเหมือนมันมีชายผ้าอะไรอ่ะมันห้อยลงมาจากฝ้าเพดานนะคะเขาก็เห็นว่ามันผ้าอะไรเนาะเขาก็มองยืนมองเขาก็เลยแบบเดี๋ยวเราเปิดดูซิผ้าอะไรมันมาห้อยๆอยู่เขาเห็นชายแบบมันห้อยๆอยู่แบบฝ้าเอาฝ้าทับผ้าเขาก็เปิดเข้าไปดูเท่านั้นแหละ ไอช็อตแบบปีนบันไดขึ้นไปไปเปิดฝ้ามันจะเหมือนในหนังเรื่องผีช่องแอร์เลยอะแล้วแบบเขาก็เปิดป้าเข้าไปเขาบอกโอ้โหไม่น่าแล้วว่าทำไมเห็นเด็กกับผู้หญิงมาเดินให้เห็นตลอดเขาบอกมันเป็นเสื้อผ้าที่เลอะเลือดอะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายที่เลอะเลือดอะเลอะเลือด ทั้งตัวเลยอะเขาก็เลยแบบไปแจ้งตำรวจว่าเขาแบบใครเอาเสื้อผ้าเลอะคราบสีแดงเนี่ยมาซ่อนอยู่บนเพดานเขาก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มาค้นดูแล้วตำรวจก็บอกว่านี่สงสัยห้องนี้แน่เลยเป็นห้องฆาตกรที่มันย้ายออกไปแต่มันไม่เอาเสื้อผ้าที่มันแบบไปคอตกเขาอะเอาไปด้วยมันไม่เอาไปมันเอามาซ่อนบนเพดานฝ้ามันเอาไปซ่อนบนฝ้าเพราะว่ามันก็แบบทำลายหลักฐานอะแล้ว ผู้หญิงอะผีผู้หญิงกับเด็กอะเขาก็คงจะแบบอยากให้ช่วยอะเขาก็เลยมาให้เห็นแล้วพอไปแจ้งตำรวจอะตำรวจก็ไปค้นว่าใครอะเป็นคนเช่าห้องนี้มันจะมีประวัติเนี่ยของการเช่าห้องมันจะมีประวัติอยู่เขาก็ไปสืบสืบสืบทีนี้ก็เลยจับตัวไอ้ฆาตกรคอตกได้นะคะเขาก็เลย แบบแล้วพี่ชายของเพื่อนนะคะมันก็เลยย้ายออกไปเลยมันบอกว่าโอ้ยอยู่ไม่ได้นะแบบที่แรกก็ยังอยู่ได้อยู่เลยอยู่ได้เป็นเดือนเลยแค่เขาก็มาปรากฏให้เห็นบ้างอะไรเงี้ยแบบว่ารู้ว่าเป็นห้องฆาตกรคอตกก็ย้ายออกเลยอยู่ได้แค่เดือนเดียวก็ย้ายออกเลยเรื่องก็ประมาณนี้เขาก็เหมือนเขามาขอให้แบบช่วยเขาอะตอนนั้นจะเป็นข่าวดังมากเลยของคนในละแวก ศรีราชาบางพระมันเป็นข่าวที่แบบค่อนข้างสยองเหมือนกันอะว่ามันก็แบบเด็กอะเด็กแล้วก็ผู้หญิงอะอยู่สองคนอย่างเงี้ย ใช่ไหมว่าทำอะไรนะคะเราต้องระวังตัวเราต้อง save ความปลอดภัยของเรานะคะอยู่คนเดียวนะคะเราก็ต้องล็อกให้ดีๆนะล็อกห้องล็อกห้องล็อกทุกอย่างนะคะเราต้องดูแลตัวเองนะคะโอเค